เราอยู่ที่ภูเก้าง้อมอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ดูความงามของวิวทิวทัศน์วันนี้อากาศหนาวนะครับอยู่ประมาณ 16 องศา ความรู้สึกที่ได้คือ หนาวเย็น มีสารด้วย มองผ่านกล้องธรรมดา
ใช่ ดูดิ
ธรรมดามาก แต่ว่า ตัวนี้มองผ่านด้วย สายตาเปล่าสวยมากนะ จากหุบเขา ลมเย็น ทิวหมอกด้านบน เหมือนจะทำเป็น จุด ชมวิวนะ
กล้องสั่นนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ
หนาว <laughs> ฮะ ทิวมันสวยนะ ดูความชัน <laughs> รถใหญ่เข้าไม่ได้นะ ตอนแรกน่าจะมี รถเข้ามาจอดได้ แต่ว่าเหมือน ไม่ใช่พื้นที่ให้จอด
โอ๊ยนะ
หนาวโคตรอะ หนาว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  หนาวจริงหนาวจัง เป็นปลูกทิวลิปนะ เรียกอะไรวะดอกลำโพง
ไม่รู้มีสัญญาณป่ะนะ โทรหาเพื่อนใส่ยังไม่ได้โทรหาเพื่อนใส่ชุดเลย อะไร
โทรเข้ากลุ่มมันโทรเข้ากลุ่มไง
โทรไปกลุ่มไม่มีใครรับ กินข้าวอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเหตุมองจอดรถชมวิวป่ะครับ เออ อีกโดนบ่นะ
อีกไม่นานแล้ว
<laughs> จุดจอดรถชมวิว
มีอะไรให้ได้ มีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะ
อีกไม่นานครับอีกไม่นานน่าจะเสร็จ
ก็ไม่รู้เนาะ
สวยอยู่ ถามว่าคุ้มค่าไหม ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่มุมมอง วิ่งออกจากภูเก้าง้อมมานิดนึงนะครับ จะ มีจุดชมวิว เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ นี่มี ศาลาพักข้างทาง
มีหมอกอยู่เลยเนี่ยกี่โมงเนี่ยดู
ฮอตหน้ามาลาแล้วก็ ที่นี่ภูเปื่อย มัน วิวมันก็สุดลูกหูลูกตาดีนะ ใช้ได้เลยทีเดียว
ไม่มีอะไร
ฮะ สวยดี
ทางโน้นสวย
ร่มรื่นนะสำหรับวันนี้นะวันอื่นไม่รู้ <laughs> วันนี้ไม่มีแดดเลย
วันนี้หมอก
ค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียวเชียว
500,000 บาทถ้วน
หนาว วันนี้อากาศดี ประวัตินามาลาตั้งชื่อตามชื่อดอกไม้ดอกมาลา ดอกมาลาเป็นพันไม้ประเภทไม้ยืนต้นเป็นลักษณะคล้ายๆดอกจำปามีสีเหลืองมีกลิ่นหอมมาก ประโยชน์ใช้เป็นเครื่องประดับคำว่านามาลานั้นมาจากนาดอกไม้เพราะบริเวณที่สร้างบ้านสร้างนาเต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายชนิดส่วนมากคือดอกสเลเต ชาวบ้านจึงเรียกดอกสเลเตเป็นดอกไม้ประจำถิ่น หมอกนะมองตอนในกล้องตอนนี้หมอกจางๆ